Test อยู่ test stream มาแล้ว ยังไม่จบนะครับ พอดีเพิ่งเข้าเพิ่งเริ่ม test test อ้าวอ้าว intermission โอเค ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีคน เรา test ไปก่อน เราสร้าง transaction
ไอ้เหี้ยกูดีนายสู้ตัวเหี้ยกลางไม่ได้เลยเหรอวะทำไมกลางวะเหี้ยเพิ่งเล่นมาเช้าๆอย่างนี้แหละ
ดีนาย skill แม่ง
เหี้ยคลิปตัวไอ้สัตว์
ของกูนี่ต้องออกเฟซบุ๊กหรือว่าออกขาไม้เนี่ย
ของตอนนี้มึงตัวเนี้ยต้องออกออกคือออก
ตัวอะไรนะ
Facebook ก็ได้ เพราะมึงเป็นตัวไล่ ถ้ามันเก่าหน่อยค่อยออกขาไม้ อืม ดูทรงกูเข้าใกล้ไม่ได้เลยวะตอดเลือดเอากัน
ตัวไหนอะ
ตอดเลือดทีละหนึ่งทีละหนึ่งมึงโดน อุ้ย
ปุ๊บ ปุ้ม ปุ้มตายไปดิเฮีย สัตว์ต้องกลัวกูบ้างแหละไอสัตว์
ขอดีนายคลิป อื้อหือ
ว่า
กูให้กูดีนายคลิป กูจะได้เลือดเด้ง
เหรอ
ข้างมัน
sorry sorry sorry
เอามา เดี๋ยวกูดึงคลิปแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหว เดี๋ยวมันทีเดียวกูตาย
คือคือตัวมึงนี่ต้องต้องดีนายคลิปถึงเลือดจะเด้งเหรอ
ใช่ใช่ดีนายคลิป ลาดคลิปฆ่าฮีโร่เลือดเด้งหมด
อืม อ๋อวันหลังก็หัดทำให้มันตัวด้วยตัวเองมั้งนะอย่าไปขอกูบ่อยนะ
ไอ้เหี้ย
ปั๊บ ลากมันมา ลากมันมาเพื่อน
กลางหายกลางหายกลางหาย
ลากมาสู้ได้สู้ได้เพื่อนสู้ได้สู้ได้สู้ได้
ใครเลือดน้อยวะไอ้เหี้ยลืมพูดเลยไอ้สัตว์
เรียบร้อยตัวเนี้ยเรียบร้อยตายหนึ่งไอ้สัตว์
สุดยอด
สวยเพื่อน สวยเป้รอแปดวิแปดวิเพื่อนสวยเพื่อนขอบคุณมาก
ไอ้สัตว์ กูมาไกล คนเดียวที่จะหยุดกูได้
ก็มีแต่แตงโมเท่านั้น
เหี้ยอะไร มาแล้วมาแล้ว
หงอยเลยมึงหงอยเลย
มันหรือกูวะที่หน่อย ไอ้สัตว์ถ้าเป้ไม่มามึงตาย อุ้ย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 เอาจริงเหรอถามจริง
อืม
ตายไปดีแตกไปดีแตกไปดี แตกไปดีเฮ้ยไอ้ปั๊บเอาไหมตัวนี้ ฟันไปด
แล้วแต่มึง
ี ฟันไปดีเฮีย หยอกหยอกหยอก หยอกเฉยๆหยอกเฉย
มาซิกหายแล้วบอก
ไม่หายไอ้สัตว์เลย
มาวอดิ
ๆกูเองกูเองเพื่อน
เหี้ยมันซิกมีเม็ดเดียวแล้วไอ้สัตว์
ตายไอ้สัตว์ พอพอพอเพื่อนพอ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  แต่จะตายห่า
เฮ้ย
เอ๋อเฮียโดนเหรอ
อ๋อ ไม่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  อย่าลัดอย่าลัด
อืม
เฮ้ยเฮียอะไรวะน่ะ
หยอกหยอกหยอกเพื่อนกูแค่หยอกหยอกเฉย
เดี๋ยวกูไปปักปักวาดกัน เดี๋ยวเผื่อบัตรซีมาตุ๋ย
บัตรซิกไปล่างบัตรซิกไปล่าง บัตรซิกไปล่าง
ๆไอ้ไอ้ล่างล่างล่างมา
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่ไอ้อะไรนะบน
ไปล่าง
บนหายหนึ่งบนหายหนึ่ง
ไปล่าง บัตรซิกไปล่าง ไอ้เหี้ยฟังกูว่าไงสัตว์
เอาดิตันดิ
ได้ยิน เอ้าเหี้ยกูเอาตัวนี้ว่ะปั๊บโทษทีว่ะจริงๆกูน่าเอาตัวลึกไหวมึงอะไหว อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยมีตัวเสือกมีตัวเสือก
สู้สู้ สู้ไปดีสู้ไปดี สู้ไปดีเหี้ยสู้ไปดีสวยเพื่อนขอบคุณ
มันจะติมันจะติมันจะติ โอ้ยอย่าไปแช่มันนี่เหี้ย
ปล่อย ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยกูมีเกิดกูมีเกิด
ตันตันอมตันตันตันอมตันเชื่อมตันตันตัน
กูมีเกิด
มาดีสัตว์ก็จริงสัตว์
อืมตายไปดีเหี้ย
ไปต่อต่อน้ำหน่อยน้ำหน่อย
ระวังระวัง บัตรซิกเด้งวะเลือดเด้งวะ
ตายแล้วแบบติ๊กอะ สวยเพื่อน
ขนาดนี้เราป้อมได้ละ
เอาแล้วกูเข้าแล้วเพื่อนกูเข้าแล้วกูเข้าแล้วกูเข้าแล้วไอ้เหี้ยกูต้องถอยว่ะ
เหี้ยเหรอ ถอยกัน
โอ้ยกูโดนกูโดนกูได้แค่นี้แล้ววะกูได้แค่นี้แล้ววะได้แค่นี้แล้ววะ
ทัน ถอยดิถอยดิ ถอยเลย
สวยว่ะเพื่อน
โอ้ยเหี้ย
ปั๊บเดินมาคอยเพื่อนหน่อยดิมึงเดินมาคอยเพื่อนหน่อยดิเพื่อนเต็มอ่ะ
สวยว่าสวยสวยว่า
อติ
ปกติไม่ได้กูไปอยู่
ขามัน
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วเพื่อน
เออ
ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็น vision ไม่มีตันไปดีตันไปดีไอ้สัสตันไปดี
อย่าอย่าอย่า เหี้ยมันก็เถื่อนไป
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ป่ะใช่ป่ะ
ตันไป ตันไปดีเหี้ยเอ้ยเอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกู้ด้วยช่วยกูด้วยไอ้ปั๊บช่วยกูด้วย
โอ้ยเหี้ยเอ ย กูตายแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อเหรอใครโดนใครยังไม่ตายวะไอ้สัสเลือดไม่มีครับเลือดไม่มี
ไอ้เหี้ยฟินิกซ์เล่นดีว่ะ
เออเฮ้ยเฮ้ยข้างใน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 
ฟินิกซ์แม่งบังคับบังคับให้มันต้องหนี ไอ้เหี้ยไปไหนอะไม่หนีกันนี่
ไปไหนละไปไหนโอ้ยไอ้สัตว์อย่างฮา
อ๋อเหี้ย โอเค
ตายไปดิสัตว์
ไอ้เหี้ยยืนแอบ ฮาวะ
ตายไปดีพี่
เหี้ยเอิร์ธไม่ตายวะ ช่วยด้วย
ตรงไหนข้างบนเหรอ
เออไม่เห็นเหรอ
เนี่ยกำลังกูกำลังคิดอยู่ว่ามึงอยู่ตรงไอ้นั่นหรือเปล่าสงสัย
เอาเอาไอ้เหี้ย สวยปั๊บไอ้เหี้ยไม่ตาย
เฮ้ยเหี้ยมันเอาอ่ะ
พี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
เพื่อนเออ
ดันดิเดินตาม
ไอ้เหี้ย โดนใบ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 
เริ่มไปไหนอ่ะเอา
โดนใบโดนใบ
สวยกลับ
เออ
ไม่มีเกิดมึงที่เจ็ดวิ
เออไอ้เหี้ยกูยังซื้ออาคานินไม่ได้ว่ะรอ
เฮียวิลเลนเนอร์ไม่โคตรเหี้ยเลยสัสแม่งกดตัว E ตัวนั้นยิงไม่ได้เลย
อืมโหดโหด
จริงคนเล่น แต่กลางโดนยับเลยนะเฮีย
สิบวิอาคานินมาสิบแปดวิ
มันก็ห่วงบนจังวะไอ้เหี้ยเอ้ย
บอกป่าบนมันเป็นสเตรจี้เว้ยเหี้ย
เออมันห่วงบนจังวะ โอ้โห
Every coin helps.
ไม่ให้ใครเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย อ้าวทำไมกูหลุดอ่ะ
ไม่เห็นมีใครมาแล้วไอ้เหี้ยบน
กูค้างว่ะ
เอากลาง
แค่มานานแล้วเพื่อนกูอ่ะมันมาแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ เอ้า
กูเองนั่นอ่ะไอ้ปั๊บปั๊บเข้าดิปั๊บ
อยู่ไม่ได้วะ เดี๋ยวดิ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยเน็ตกูไม่ค่อยดีเพิ่ง เฮ้ยกูโอ้โหตัวลอยวะ
มากูมาโอมกูมา
พี่อะไรเนี่ย ไลฟ์กูหลุดไหมเนี่ย
สวย
ถอยเพื่อนถอยฝันก่อนทีนึง ฝันก่อนทีนึง
เรียบร้อย
อะไรวะหลุดเหรอ
เออ
เฮียเลยเพื่อนกูไปละ
เราจะคิดถึงนาย
เป้เห็นตัวเหลืองๆวะ
เออ เห็น
เอาไหมเอาไหม
ไปดิไปดิล็อกไป ตัน
ตัวไหนวะเพื่อน
ตันดิสัตว์ได้เยอะตัวนี้แหละเออ
ตัวตัวไหนไม่รู้ตัวไหนไม่รู้แต่กูเอาตัวเนี้ยกูเอาตัวเนี้ย กูเอาตัวเนี้ยเพื่อน
มาไปสัตว์ตัวให้ตัวมัน
ได้อยู่กูคิวได้เป้กูกูคิดว่ากูคิวได้นะ คุยไม่ได้ว่ะ
ตายกูล่าใส่ขี้ปากไอ้ไฟ เยอะนะมึง
เออเฮ้ยเยอะว่ะ
มาก
อุ้ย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  สวย สวยไปแล้วสวยไปแล้ว
เองไม่รู้เหรอตะฆ่าได้ไอ้นี่แล้วอ่ะ เรียกออกกับนิมชาติอันแรกเลยสัตว์อย่างปั่น
เราจะโดนนะ
My tissues run. A galloping infection.
ช่วยละเพื่อน ช่วยไปแล้ว ช่วยไปแล้ว ช่วยไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้ไม่เกิดสวย
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
สวยฟินิกซ์ไอ้เหี้ยเดินฟินิกซ์นี่ตายหา
ตายไปดีตายไปดี
เผา
อืม
ตายไปดี
เรียบร้อย
เผา
ตายไปดีตายไปดี
เผา
เรียบร้อย เมินกูเหรอมึงเมินกูเหรอ ฮิวไงฮิวกระดูกอ่ะรู้จักเปล่า ฮิวกระดูกอ่ะฮิวกระดูกอ่ะ
The enemy's middle tower has fallen.
โอ้ยเหี้ย
เด็กๆกูเยอะเว้ย อู้ ไม่โดนอู้อู้
ผมล่างไม่แตกเลยเปรต
ครับ ไม่ครับ กูเล่นกูยังไม่มีนี่เลยมีของป่าเพิ่งจะมีเนี่ย
The enemy's bottom tower has fallen.
My tissues run.
Your top tower is under attack.
เฮ้ยเฮียนี่อะไรอะ
เจอเหยื่ออารมณ์มา
Your top tower is under attack. Your top tower has fallen.
เดี๋ยวลงว่า อุ้ย อืม
โทษที
เหยื่อลมว่าโดนไปดิ
เอ็นพี
这波不亏，六六六。
ลาดทุกตัว
这波不亏，六六六。 Decompose. Forward. I'll plague you. I moulder on.
Radiant structures are fortified.
อ้าว โยมบวกอะไรมึงตายแล้ว
กูจะดีนายเหี้ย
ไอ้เหี้ย สกิลเหี้ยนี้อีกแล้ว ตายแน่
เออขอโทษว่ะ เฮ้ย อะไรมาทำไม
กิวทูเขียวมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรที่แบบว่าขัดจังหวะ ทุกเกมเลยไอ้เหี้ยเวลาแบบจะยิง
กูกับไอ้เป้นี่คือแบบเหมือนมีกรรมกันนะไอ้เหี้ย
สัส
คือแบบไอ้เหี้ยไม่มีใคร combo แล้วแบบช่วยกันได้อะ
ไอ item นี้โกงจริง Magic Wand เนี่ยไอ้เหี้ยโคตรโกงเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคือกูอ่ะจะซับไอ้เป้กลายเป็นว่ากูไปขัดมันเข้าใจปะ
ยิงรัวๆคือไอ้เหี้ยค้าง
ตอนแรกกูว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งช่วยเป้เดี๋ยวมันตายเอาเหี้ยมันตายจริง
กูอะจะข้ามอยู่แล้วไอ้สัตว์คงมาช่วยกูตาย
นั่นน่ะดิ
ก็บอกแล้วมึงอย่าพยายาม combo กูเลยเล่นไปเลย
นั่นน่ะดิ
นะเอง
ได้ได้กูจะไม่ interrupt มึงแล้วกัน
เออ
เมื่อวานก็ disrupt เล่นตัวนี้มึงยัง disrupt คนอื่นอีกเหรอเนี่ย
The enemy's bottom
ตัวเหี้ยนี่แล้ว
เหี้ย
tower has fallen.
ไอ้เหี้ยปั๊มเล่นตัวอะไรที่แบบว่านั่นอ่ะมันพยายามจะ
โคตร
support นะเว้ยแต่แม่งผิดทุกจังหวะกับ carry อ่ะ
เออกูกูพยายามแล้วมันไม่ได้ว่ะทำบุญไม่ขึ้นนะเข้าใจปะ
เออ เกมนี้ชนะถ้ามันไม่ comeback อ่ะ เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
กู มึงมึงเอามึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอมึงตามมาไหมเอาโอ้โหเฮียมึงอันติกูคนเดียวเลยเหรอ โอ้โห เกินไป
เดี๋ยว ไปครับเหี้ยเล่น comeback ว่ะ
ตีว่าทิวกัน
comeback ไว้ครับ
ไม่ตายหรอกเชื่อกูดิกูไม่ตาย
โลตัสออฟโลตัสออฟ
กูไม่ กูไม่ตาย
โอมบวกโอมบวกโอมบวกไอ้เหี้ย เอา
ถอยถอย
ฟันมันเลย
กูจะกูจะไม่วันตายกูจะไม่วันตาย กูจะไม่มีวันตายกูจะไม่ไม่มีวันตายไม่อุ้ยเฮียอยู่แล้ว
สวยสวยเหี้ยเลยไอ้เหี้ยขาดทีเดียวว่ะ
ไอ้สัส มีกลิ่นไหมเนี่ยเพื่อน
ขาดทีเดียว
มีกลิ่นไหมเนี่ย
มีดิไอ้สัตว์อ๋อมันดูด้วย hard carry อ่ะไอ้สัตว์
อุ้ยเฮียนี่เล่นดีว่ะ
โอ้
ไอ้ที่กูจะ
ของมันจะนำเราแล้วไอ้เหี้ย
เออเลโอเลโอเลโอเล โอเลโอเล ให้กูออกเหรอ่ะ
นายมันบอกว่าซิงมีเกม
อ๋อไอ้สัตว์ เกมเจอเกมดีเฮีย
Is under attack.
เจอกูเจอกูคืนไอ้สัตว์ มาดิ
ขอคืนเอามาเริ่มใหม่ไปเอ้ยเอ้ยสุดไปเพื่อนสุดไปเพื่อนใจเย็น
Yes.
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครเอา
เป้ไปเหรอ
เฮ้ยเอาได้นะ
สุดเลยวะ
สู้ไม่ได้อยู่
Of course.
ไปดิสัตว์รออะไรอ่ะ
I'll plague you.
ยิงแม่งไม่เข้าเลยเปรต
I go. Plague spreader.
ไอ้เหี้ยมึงมีวินมึงมีวินวอล์กก็วินวอล์กเดินเข้าไปดิไอ้เปรตจะเดินเข้าไปตรงๆไหม
อุ้ยเหี้ย ไม่กูแค่เช็คเฉย
A galloping infection.
ดีนะมันจำตีนะไอ้สัตว์
ๆน้องเร็วอะไรนะ
เอ้ยโรชาน
เนี่ยหิวหิวอยู่เนี่ย
I
มันมี เค บี ว่ะ
Marks the spot.
ที่ของป่าไม่หมด
เป็นโรชานดิมึงอ่ะ
มันเห็นว่ะ
เที่ยวมันมามันเห็นมันเห็นมันเห็นถอยถอยถอย
มันเห็นไอ้เหี้ย
ไดมอนเอ็ดออกมา
Yes. I molder on.
กูตามแล้วไอ้เหี้ย
Forward.
ไม่ไหวแล้ว ไปตุย ตัวไหนดีนะ
Quickly.
Your middle tower is under attack.
My tissues run.
อ๋อมันเกมเหรอ ลืมไป
I'll
เฮ้ยเหี้ยอะไรนะ มันจะรอมันจะรออันตีนะเว้ย
กูขึ้นให้เอา
Plague spreader.
ให้กูขึ้นไหมล่ะ
มึงอย่าเดินไปไอ้ตรงตรงนั้นไอ้เหี้ย
Yes.
ไอ้ตุ๋ยเหี้ยเนี่ยเนี่ย
Of course.
เฮ้ยข้างบนโดนเหรอเป้โดนเหรอ
ไม่โดนกูฆ่ามันอยู่สัตว์
สวย อุ้ยเฮียเฮียอะไรนี่
มูนน่ะเนี่ยเหี้ยตัวเดียวเลยสัตว์
เออ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
บัตซิกบัตซิกลุมมันลุมมัน
ตายไปดีจะ
เออ
เฮ้ย
เกมกูเอง
กัน
ช่วยเป้ช่วยเป้
เกมเจ็บเกม
โอ้โห
ไปอยู่เว้ยไปอยู่เว้ยกูมาแล้วกูมาแล้วเป้เอาได้เหรอ
เออเอาดิเฮียมันอยู่ที่จังหวะว่ะเฮีย skill มึงหมดมึงก็จบแล้ว
ไอ้ไอ้เป้ปั๊บพูดคุยอะไรวะเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกันไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยพวกมึงไปไหนกันดีกว่าเอางี้ก่อนเมื่อกี้
หมายถึงว่า skill skill ไอตัว
อยู่
ไอ Snapfire อ่ะ
เออ
skill สามมันถ้ามันหมดมันก็จบแล้ว
ใช่
อ๋อไอ้ตัดก็พูดไทยดิเฮีย
โอเค โอเค เป้ว่ามึงต้องออกแบบลิงเก้นอย่างนั้นป่ะวะ
นั่นน่ะดิ
กันแบบ กันในกัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยจักรน็อตมาไปไกลปูไป
อยู่อยู่
ใครจะอยู่ก็อยู่ไปแหละไอ้สัตว์
Of quarantine. Vector of infection.
เล่
ก่อน
บาย
อ๋อลิงเคนหนึ่งอันวะเพื่อลิงเคนพรุ่งนี้วันจันทร์นี่หว่าสวัสดีวันจันทร์แล้ว
อืมหวาด
Oxy.
ที่โอมฟาร์มใต้หวาด
คนจริงว่ะ
Of course.
เฮียอะไรปั๊บ ไม่ต้องกลัวอยู่กับกูไอ้สัตว์มีอะไรต้องกลัว
นี่หวาดอีกอันนึงโอ้โห
Attack.
ขนาดมีหวาดขนาดนี้มันยังไม่มาเลยเฮียมันก็หลอนนั่นแหละ เนี่ย
I go.
กูเดินเฉิดฉายเนี่ยในหวาดเลย เฮ้ยบัตติเกอร์มาปั๊บบัตติเกอร์มา
เฮ้ย ไปไปไป
ตายไปดิเฮียตายไปดิ
รอกันรอกัน
อืม
ไม่ตายมึงตายดิทีเนี้ยไอ้สัตว์
ตัวกูเหรอไอ้สัตว์ตัวกูเหรอตัวกูเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย เออไป
ตายไปดี
ตลาดชีพเพื่อชาติเก่ง
ตายไปดี
ดันเลยตรงนี้ดันล่างเลย
ดันได้กูเอ็นละเฮียช่างแม่งอะ
อ๋อ เอา
ไปรับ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 ให้รับให้รับให้รับให้ไอ้ควาย ตายละตามึงอะ ตามึงละไอ้สัตว์ตามึงละ จะไปไหนแล้วพ่อ กูถามที่จะไปไหน
สวยอีกทีนึง
เอ
ไปไหน
จ้ะเออ
อ
ก็แค่นั้นไอ้สัตว์
เออไอ้เหี้ยมา
ไอ้เหี้ยรับบ่ได้ว่ะมันรับบ่ได้มันมันโอ้ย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 
จบแล้วเต็มเอ้ยรับเต็ม
อุ้ย
อ้าวโอมมึงตัวสีฟ้าแล้ววะ
สู้ สู้
ตีป้อมตีตรงตายอยู่แล้วเอา
สู้ดิ เหี้ยสู้ดิเอาเชี่ยไอ้ไม่ตายว่ะ
เออว่ะ
ปาฏิหาริย์มีจริงไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเออไอ้หกสิบวิอมออกมาออกมา
สีมาพอดีว่ะ
ไอ้เหี้ยอย่างเถื่อนมันเมื่อกี้มันตายก่อนนันตีนะเว้ย
เออแล้วพอนาตีมามันก็ฟื้นว่ะ
เออไอ้เหี้ยแม่งโคตรโกง
มีด้วยเหรอวะ เที่ยวของโยมถึกละมึงไอ้นี่ไดมอนด์เอทไปข้ามก็ได้แล้วของมึงอะของมึงเกินเบอร์ไปแล้วตีไดมอนด์เอทก่อนไดมอนด์เอทแล้วตีไดมอนด์เอทแล้วตีไอ้สัตว์
แม่งช่างแม่งไอ้สัตว์ตายมึงอะมึงอะตายไปแล้วมึงอะตายไปแล้วไอ้สัตว์โอ้โหแม่งของของกูอย่างโกงไอ้เหี้ย
ไดมอนด์เอทเหี้ยอะไรสัตว์ มากวะ ของมึงงงแต่มึงไม่ได้ใช้ไดมอนด์เอทไอ้สัตว์เวลามึงหายตัวแล้วมึงแบบขึ้นมาตีปุ๊บอะเลือดมันไปเลยอะ
เอาเหรอ
เออ
นี่อันนี้เพิ่งรู้วะเนี่ยไปไปไป
ไดมอนด์เอทไม่ใช่ไว้หายตัวอย่างเดียวมันเอาไว้แบบว่าโผล่ขึ้นมาตีดอกแรกอะ
อีอี
กูนึกว่านึกว่าไว้หายตัวอย่างเดียวไปไปกูไปกินข้าวแล้ว
นะ เออพักก่อนพักเดี๋ยวพักต่อ
โอเค
ได้ทำ quest ผ่านเหรอวะสามดาวอะ
คะแนนก็รัวไปเรื่อยๆก็ดีไอเบนเฮียนี่ไม่เอาอะไรเลยเฮีย
quest ผ่านเหรอสามดาวเกือบจริง
ขำมูลหัวล้อนี่อันติโอมตายไอ้สัตว์ไอโอมเกิดมาใหม่
เกิด
ไอ้เหี้ยมันคงคิดแล้วว่าไอ้เหี้ยอันติกูตายก่อนอันติโอมลีเหี้ยไอ้เหี้ยไม่น่าคืออากานิมมันต่ออายุอันติโอมนะไอ้เหี้ยอันนี้คือแบบความรู้ใหม่นะ
เออ โกงไปเลย
กูนึกว่ามันในนี่นะเว้ยกูนึกว่ามันเออมันน่าจะตายว่ะไอ้เหี้ยขาดวิเดียววะไอ้สัตว์
เออเหี้ยมาก
เออโอเคไว้เจอกัน
เออ
สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย